มาจ้าพี่น้องคะมื้อนี้คืออยากกินตำซั่วตีนไก่นะคะพี่น้องคะใส่ผักลวกนะพริกกระเทียมจ้ะน้ำตาลผงชูรสจ้ะในคลิปนี้สิใส่น้ำตาลสองช้อนโต๊ะนะคะผงชูรสหนึ่งช้อนชาเด้อพี่น้องเด้อใครไม่ชอบหวานขนาดนี้ก็ลดน้ำตาลลงเองนะคะส่วนโตของอีหล่าพากินก็คือตำในรสปากที่เต็งชอบนะคะตามด้วยน้ำปลาจ้ะมะเขือเทศจ้ะบักนาวสดจ้ะน้ำปลาร้าอีหล่าพากินค่ะน้ำมะขามเปียกใส่สองช้อนโต๊ะด้วยค่ะเป็นน้ำมะขามเปียกพัชไลท์นะคะพี่น้องอ่ะย่อยมันเข้ากันค่ะนี่ค่ะแล้วก็ใส่ข้าวปุ้นอีหล่าพากินนะคะพี่น้องค่ะแป้งสดนะคะตีนไก่นะคะพี่น้องค่ะต้มเปื่อยๆเอากระดูกออกแล้วก็ผักเครื่องเคียงเข้าค่ะว่ามันเข้ากันแล้วก็เทใส่จานเลยค่ะพี่น้องพี่น้องเมืองสีสันนี่แหละค่ะพี่น้องคะตำซั่วนะคะตำสีสันจัดจานเผ็ดๆนัวๆเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บน้ำกันจ้ามาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นี่ปาดฮ้อน <laughs> พาพี่น้องมากินตำซั่วเด้อค่ะเด้อใส่อ่ะตีนไก่แต่ว่ามื้อนี้เอาตีนไก่แบบเอากระดูกออกนะคะมาจ้ะมาเอาแห้งอืมหอมแท้เนาะอืมแซ่บผักผักลวกใส่ไปพร้อมค่ะตำซั่วเนาะต้องใส่ผักลวกเส้นไส้แซ่บอืม พี่น้อง ถามว่าข้าวปุ้นนี่ คนป่วยเป็นเรื่องกินได้บ่กินได้เด้อค่ะ เพราะว่าเป็นขนมจีนแห้งแป้งสดนะคะ ไม่ใส่สารกันบูดแล้วก็บ่ใส่สารฟอกขาวเด้อค่ะเด้อ อืม เส้นดีน้ำดี เหนียวนุ่ม เผ็ดนัวสะใจแห้งค่ะ โอ้เผ็ดมาก เผ็ดมากแล้วก็แซ่บมาก โอ้ เผ็ดแห้งบ่กล้าซดน้ำ น้ำมันแสบท้อง โอ้ไปต่อยากเลยเด้อพี่น้องเด้อมันเผ็ดแห้ง บักพริกแห้งตำกับบักพริกสดนะตำละเอียดละเอียดนะคะ เทิงเผ็ดเทิงห่อน กินมาร่วมกันไปที่ บักกองดองเลย จัดแซ่บๆจัดนัวๆเผ็ดๆน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดสนใจสินค้านะคะ ก็ทักแชทมาสอบถามโปรโมชั่นมีเล็กมีโปรโมชั่นใหญ่นะคะเล็กกับใหญ่เด้อเลือกเอา พบกันคลิปหน้านะคะกับอิหล่าพากินคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า